เจริญพร วันนี้จะมาอ่านพระสูตรให้โยมฟัง เป็นพระสูตรที่อาตมาประทับใจมาตั้งแต่สมัยที่เปิด พระไตรปิฎกอ่านใหม่ๆนะ คือมีพระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งที่อาตมาเรียกเอาเองว่า พระสารีบุตรสอน พระอนุรุทธะให้ดูจิต แต่ชื่อตาม เป็นทางการนะชื่อว่าทุติยอนุรุทธสูตร อยู่ใน พระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายติกนิบาต ว่าด้วยเรื่องพระอนุรุทธะสนทนากับพระสารีบุตร ทำไมถึงอาตมาถึงเรียกว่าเป็นการสอนดูจิตมาลองติดตามดูว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะ ครั้งนั้น ท่านพระอนุรุทธะเข้าไปหาท่านพระสารีบุตร ครั้นเข้าไปถึงแล้วก็ชื่นชมกับท่านพระสารีบุตรกล่าวถ้อยคำที่ทำให้เกิดความชื่นบานต่อกัน เป็นที่ระลึกถึงกันแล้วนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง แล้วกล่าวกับท่านพระสารีบุตรว่า อาวุโสสารีบุตร ข้าพเจ้าตรวจดูตลอดสหัสโลกสหัสโลกหมายถึงว่าพันโลกนะ สหัสสะแปลว่าพัน พันโลก พันโลกนี่ก็ครูบาอาจารย์ก็ อธิบายว่าก็คือตรวจดูพันคน โลกหนึ่งก็คนหนึ่งประมาณนี้นะ หรือว่าจะบอกว่าตรวจดูไปถึง ข้างนอกเลยเนี่ยก็ได้แต่ว่าโดย โดยที่น่าจะเป็นแล้วจริงๆก็คือว่าเห็นคนพันคนก็ตรวจดูทั้งพันคนนั้น ก็คือสหัสโลกนะ ข้าพเจ้าตรวจดูตลอดสหัสโลกคือพันโลกได้ด้วยจักษุทิพย์อันแจ่มใสเกินจักษุมนุษย์สามัญ อันหนึ่ง ความเพียรข้าพเจ้าก็ทำไม่ท้อถอย สติก็ตั้งมั่น ไม่ฟั่นเฟือน กายก็ระงับไม่กระสับกระส่าย จิตก็มั่นคงเป็นหนึ่งแน่วแน่ เออ ก็เหตุไฉนจิตของข้าพเจ้าจึงยังไม่สิ้นอุปาทานหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเล่า นี่ ท่านพระอนุรุทธะ ตอนนั้นยังไม่เป็นพระอรหันต์ เป็นพระเสขบุคคลนะ ทำความเพียรมาแล้วเนี่ย บอกว่ามีความเพียรไม่ท้อถอยสติก็ตั้งมั่น ไม่ฟั่นเฟือนกายก็ระงับไม่กระสับกระส่ายจิตมั่นคงแน่วแน่ แต่ทำไมจึงไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยพูดง่ายๆนะ ท่านพระสารีบุตรตอบว่า อาวุโส อนุ อนุรุทธะ คือกล่าวทัก อาวุโสอนุรุทธะ ข้อที่ท่านว่าข้าพเจ้าตรวจดูสหัสโลกได้ด้วยจักษุทิพย์อันแจ่มใสเกินจักษุมนุษย์สามัญนี้ เป็นเพราะมานะของท่าน นี่ชี้ให้ดูจิตนะดูกิเลสในจิต ข้อที่ว่าอันหนึ่งความเพียรข้าพเจ้าก็ทำไม่ท้อถอยสติก็ตั้งมั่นไม่ฟั่นเฟือน กายก็ระงับไม่กระสับกระส่าย จิตก็มั่นคงเป็นหนึ่งแน่วแน่นี้ เป็นเพราะอุทธัจจะของท่าน เรียกว่า ย้อนเอาคำพูดของพระอนุรุทธะมานะ อันแรกเลยก็คือว่าที่บอกว่ามี ตาทิพย์นั่นแหละ เป็นมานะของท่าน ที่ว่า มีสติฟั่นเฟือน ร่างกายสงบระงับไม่กระสับกระส่ายจิตมั่นคง อันเนี้ยคิดอย่างเงี้ยกำลังฟุ้งซ่าน อุทธัจจะแปลว่าฟุ้งซ่าน ข้อที่ว่า เออก็เหตุไฉนจิตของข้าพเจ้าจึงยังไม่สิ้นอุปาทานหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเล่า นี้เป็นกุกกุจจะของท่าน กุกกุจจะแปลว่ารำคาญใจ รู้สึกไหมว่า ถ้ามีความคิดอย่างนี้ขึ้นมาก็คือมันกำลังรำคาญใจ ทำไมไม่บรรลุสักที <laughs> นี่นะเป็นความรำคาญใจเป็นกุกกุจจะ และพระสารีบุตรก็สอนต่อทางที่ดีนะท่านอนุรุทธะ จงละธรรมสามอย่างนี้เสียอย่าใส่ใจถึงสามอย่าใส่ใจถึงธรรมสามนี้ แล้วน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุอมตะธาตุนี่แปลว่าธาตุคือไม่ตายธาตุที่ไม่ตาย หมายความถึงพระนิพพานนั่นเองนะ ก็จงน้อมจิตไปเพื่อพระนิพพานเถิดนะถ้าพูดกันโดยภาษาง่ายๆนะแต่ในพระพระคัมภีร์ใช้คำว่า แล้วน้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุเถิด พระอนุรุทธะฟังพระสารีบุตรแล้วก็เห็นตาม ที่บอกบอกว่านี่เรามีตาทิพย์อย่างนั้นอย่างนี้นะนะอ๋อนี่เป็นมานะเหรอ มานะในลักษณะของท่านพระอนุรุทธะเนี่ยนะมันไม่ใช่มานะลักษณะของ ปุถุชนธรรมดาแล้วปุถุชนเนี่ยอาจจะมีมานะในลักษณะที่ว่าไป ถือตัวว่าตัวเองเลิศกว่าเขาแล้วไปข่มเขาแต่ของ พระอนุรุทธะเนี่ย จะเป็นมานะว่าเรา มีตาทิพย์นะเหมือนกับว่าก็พิเศษกว่าคนอื่นเหมือนกัน เห็นจริงตามที่เป็นจริง คนที่น่าเป็นห่วงก็คือว่าตัวเองไม่ได้เด่นกว่าเขาเลยแล้วก็คิดว่าเด่นกว่าเขาอันนี้คือไม่รู้ความจริงเลยแต่มานะเนี่ยมันมีถึงเก้าอย่าง มานะมีถึงเก้าอย่าง ตนต่ำกว่าเขา ก็เสมอคิดว่าสูงกว่าเขาตนต่ำกว่าเขาคิดว่าเสมอกับเขา ตนต่ำกว่าเขารู้ว่าต่ำกว่าเขา ก็ยังเทียบกันอยู่นะตนเสมอเขาคิดว่าสูงกว่าเขาตนเสมอเขาก็ คิดว่าเสมอเขา ตนเสมอกับเขาคิดว่าต่ำกว่าเขา นี่ก็เรียกว่ามีการเทียบเขาเทียบเรา ตนสูงกว่าเขา ก็คิดว่า ตัวเองสูงกว่าเขา ตนตนสูงกว่าเขาคิดว่าเสมอเขาตนสูงกว่าเขาคิดว่าต่ำกว่าเขา มีการเทียบเขาเทียบเราเก้าแบบนี้ เมื่อไหร่ จัดว่าเป็นมานะ ถ้าเทียบผิด <laughs> รู้ผิดยิ่งแย่ยิ่งยิ่งน่าเป็นห่วงแต่ของท่านพระอนุรุทธะเนี่ย เหมือนจะรู้จริงว่าตนเองก็มีสิ่งที่เรียกว่า พิเศษกว่าคนอื่นมีตาทิพย์ แต่ความที่เทียบเขาเทียบเราเรามีตาทิพย์เหนือกว่าคนอื่นเนี่ยนะอย่างนี้ถือว่าเป็นมานะพระพระสารีบุตรก็ชี้ให้ดูอันนี้ยังมีการเทียบเขาเทียบเรานะเรามีในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่มีอย่างเงี้ยนะคิดอย่างนี้เรียกว่ามีการเทียบเขาเทียบเราเป็นมานะ ก็ให้ดู ท่านพระอนุรุทธะก็อ่านี่เป็นการบ้านกลับมาดูดูจิตที่มีมานะ มีอะไรอีกอ่าข้าพเจ้ามีความเพียรไม่ท้อถอยมีสติไม่ฟั่นเฟือน ไอ้มีก็มีไปแต่กำลังคิดอยู่ว่าฉันมีความเพียรฉันมีสตินะ อันเนี้ยมันกำลังฟุ้งซ่านภาษาบาลีเรียกว่าอุทธัจจะนะ คิดว่าแล้วทำไมฉันไม่บรรลุธรรมสักทีนะ คิดอย่างนี้นะคือ คืออะไร <laughs> มันเป็นความ กุกกุจจะคือรำคาญใจ ท่านอนุรุทธะ ละทำสามอย่างนี้ไม่ใส่ไม่ใส่ใจทำสามอย่างนี้น้อมจิตไปเพื่ออมตะธาตุ ต่อมาไม่นาน ในคัมภีร์ก็บอกว่าอยู่มาท่านหลีกจากหมู่อยู่คนเดียวไม่ประมาททำความเพียรเด็ดเดี่ยวไม่ช้าเลย กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการเพื่อประโยชน์อันใดท่านก็ทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์อันนั้น ซึ่งเป็นคุณที่สุดแห่งพรหมจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเอง เข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ท่านรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว ทำกิจที่ควรทำแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มีอีก ท่านพระอนุรุทธะได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพระอรหันต์ทั้งหลายแล้ว นี่ มาจากการดูจิตนะ พระเสขะระดับพระอนุรุทธะตอนที่ยังไม่จบกิจ ท่านก็ยังมีงานที่ต้องทำงานที่ทำเนี่ยท่านก็ไปปรึกษากับ ครูบาอาจารย์คือพระสารีบุตร พระสารีบุตรก็สอนให้ดูจิตดูกิเลสที่เกิดขึ้นกับท่านในขณะนั้น แล้วท่านก็ดูกิเลสที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นนั่นเองนะเห็นกิเลสดับไปแล้วมันก็ กลายเป็นว่า ถ้ากิเลสเกิดอยู่แล้วไม่เห็นกิเลสก็จะหลอก หลอกให้คิดกลายเป็นฟุ้งซ่านไปกลายเป็นถือตัวมานะไปเทียบเขาเทียบเราต่อไปแล้วก็รำคาญใจต่อไปว่าทำไมไม่บรรลุธรรมสักทีนะ ถ้ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นมาก็รู้ทันไปเลยว่าเนี่ยกำลังรำคาญใจอยู่เนี่ยกำลังฟุ้งซ่านแล้วนะเนี่ยเอานี่ถือตัวอีกแล้วนะมีการเทียบเขาเทียบเราอีกแล้วนะ ซึ่งก็เกิดได้ไม่ใช่เฉพาะท่านพระอนุรุทธะพวกเราทั้งหลายที่เป็นนักปฏิบัติก็จะมีกิเลสเหล่านี้แหละเกิดขึ้นอยู่ ถ้ามันเกิดขึ้นมาให้รู้ทันอย่าให้มันวนเวียนหลอกเราอยู่นานนะให้ดูจากที่ ท่านพระอนุรุทธะเรียนกับท่านพระสารีบุตรนี้เป็นตัวอย่างขอเจริญพร